ทุกคนค่ะวันนี้เป็น สามจุดสอง นะคะ มาหลัง สองจุดสอง วันหนึ่งคุณลูกค้ายังกดกันเก่งมากน่ารักที่สุดนะคะยังกดกันเก่งมากฉ่ำๆเก่งมากค่ะใครที่กดอะไรไม่ทันเมื่อวาน สองจุดสอง นะคะมากดวันนี้ได้เลยนะคะและใช้โค้ดกันเก่งมากนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะคะเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใบสุดท้ายค่ะจิ้มจ่ายจบได้เลยค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใบสุดท้ายนะคะแล้วก็ใช้โค้ด ต่างๆกับในในในเอ่อในไลฟ์เชลได้นะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะหาอะไรอยู่ดูในแว่นขยายได้เลยนะคะดูในแว่นขยายได้เลยนะคะที่รักเชลขึ้นโค้ดให้อีกสามสิบวิสุดท้ายนะคะสามสิบวิสุดท้ายนะคะก่อนลากันไปสามสิบวิสุดท้ายนี้นะคะกับโค้ด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ใบสุดท้ายนะคะโค้ด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ใบสุดท้ายเร็วๆทุกคนรีบกดกันนะจ๊ะ รีบกดกันนะจ๊ะวันนี้ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้มากนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเจอกับเชลได้อีกทีนะคะ วันที่เท่าไหร่ ดูก่อน <laughs> เจอกับเชลอีกทีวันที่ยี่สิบห้าค่ะ payday นะคะเจอกับเชลอีกทีวันที่ยี่สิบห้า payday ได้เลยนะคะที่รักแล้วก็ payday เปย์ใจมาเก็บโค้ดกันนะจ๊ะ อ่า สำคัญเลยนะคะคือทุกคน อย่าลืมเก็บโค้ดไปแล้วชำระเงินนะคะชำระเงินให้หมดด้วยนะคะ ต้องลงแล้วหรอ นี่เออ นี่นะคะเนี่ยต้องลงแล้วว่าน้อยอันนี้อันนี้ลูกเนี่ยต้องลงลงแล้วว่านะคะทุกคนค่ะจิ้มใจจบกันนะคะสามสิบวิสุดท้ายสำหรับตัวนี้นะคะเดี๋ยวเชลออนอันนี้ขึ้นให้อีกนิดนึงอ่ะ ไปค่ะทุกคน เชลต้องลงแล้วนะคะเพิ่มตะกร้าให้ด้วยแล้วค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องรีบใช้ตอนนี้เลยนะคะสำหรับสินค้าที่มีอยู่นะคะและ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใบสุดท้ายค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใบสุดท้ายแล้วด้วยคุณลูกค้ารีบชำระเลยในตะกร้ามีของที่คุณลูกค้าต้องอยากได้แน่นอนนะคะ สามจุดสอง วันนี้นะคะยอดอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ อู้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะคุณลูกค้ารักรักรักที่สุดนะคะเอาล่ะ คุณลูกค้าตอนนี้นะคะ cleansing oil ถ้าคุณลูกค้าหา cleansing oil มีอยู่ในตะกร้าค่ะแต่อาจจะเป็นแบรนด์อื่นนะคุณลูกค้าเอาเลยนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการเอ่อช้อปปิ้งชำระเงินกันนะคะ สามจุดสอง ก็ยังถือว่าไม่แผ่วไม่แผ่วใช้ได้ใช้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะจิ้มจ่ายจบชำระเงินให้เรียบร้อยนะคะจิ้มจ่ายจบชำระเงินให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากค่ะขอบคุณน้ำหอยด้วยนะคะเข้ามาเอฟกันเห็นอยู่นะจ๊ะ love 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 นะคะวันนี้ หิวข้าวมากขอไปกินข้าวก่อนจะเป็นลมจริงวันนี้พูดจนจะเป็นลมงงปะโอเคค่ะคุณลูกค้าขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะขอให้มีความสุขนะคะช้อปปิ้งได้ของดีในราคาถูกกับซุปตาพาช็อปมิเชลกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวัน payday นะคะแต่อย่าลืมกดติดตามเชลไว้นะคะเพราะว่าช่องเชลมีไลฟ์ทุกวันนะคะใครอยากได้ตัวไหนนะคะมาให้น้องๆที่ช่วยไลฟ์ add เพิ่มได้นะคะ add เพิ่มได้คุณแบเบอรี่กดแกมเลยคุณแบเบอรี่กดแกมเลยกดแกมเลยตอนนี้นะคะกดแกมเลยนะคะ ได้เลยเนี่ยโค้ด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ได้อยู่อันสุดท้ายแล้วค่ะที่รักปากนะคะเดี๋ยวเชลขึ้นเป็นภาพให้อีกประมาณไม่เกินห้านาทีนะคะคุณลูกค้าชำระเงินกันนะคะระหว่างนี้นะคะขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการอุดหนุนในวันนี้ด้วยนะคะเฮงๆปังๆรับตรุษจีนกันนะคะทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่ในวันเปเดย์ค่ะยี่สิบห้านะคะจุ๊บๆเปิดเพลงให้ฟังอ่ะ หาตัวเองอยู่หาตัวเองอยู่ ขออีกทีขอบ๊ายบายก่อน <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันค่ะ